สวัสดีค่ะ KR. lifestyle คนไทยในสวีเดน ขอแนะนำต้นบีโกเนียมาคูลาต้า หรือบีโกเนียด่างจุด เป็นไม้ประดับลายสวยหายาก สามารถฟอกอากาศได้ด้วยค่ะ เลี้ยงง่าย ทนทาน เหมาะกับมือใหม่เลยนะคะ จะเห็นว่าใบใหม่ของเขาเนี่ยแตกออกมาสีจะอ่อนไม่ไม่เข้มเหมือนใบเก่านะคะ ด่างจุดของเขานี่ค่อนข้างโตทีเดียว ใต้ใบเป็นสีแดงเข้ม สวยค่ะ เราจับได้ค่ะ ที่สวนนี้เขาให้จับกับทุกคนที่เดินชมต้นไม้เขาเอามือจับใบไม้กันหมดเลยค่ะ ถ้าเป็นบ้านเราก็ต้องระวังนะคะ เพราะว่าของมีราคา บีโกเนียมาคูมาคูลาต้านะคะ ที่เห็นเป็นรูปปลาเพราะว่ารอยจุดด่างของเขาเหมือนปลาชนิดหนึ่งที่ที่อยู่ในแถวยุโรปนะคะ สวยค่ะ เรามาถ่ายรอบนี้เนี่ยเขาได้ผลิใบออกไปบ้างแล้ว แล้วก็ใบใหม่ก็เริ่มงอกออกมาเยอะเลยค่ะต้นบีโกเนียมาคูลาต้า เป็นพันธุ์ที่หายากมากๆนะคะ เป็นที่นิยมในเกาหลีญี่ปุ่นต่างชาตินิยมค่ะ อย่างเช่นที่นี่ก็คือสวีเดนนะคะ เขาก็นิยมค่ะ เพราะว่าใบของเขาสวย ดอกก็สวยด้วยนะคะ มีดอกสีชมพู เราว่าเรายังไม่เห็นดอกของเขานะคะ ที่เราไปชมที่สวนนั่นนะคะวิธีการปลูกก็ย้ายหน่อค่ะ เมล็ดต้นกล้าหรือว่าปักชำกิ่ง ใบใหม่จะสังเกตเห็นนะอ่อนๆเสียนอ่อนนะคะ ใบใหม่จะแตกออกเร็วมากค่ะ นี่ค่ะ สวยเลยค่ะ สวยน่ารักเลยค่ะ แปลกน่ารัก วิธีการให้น้ำนะคะก็รดน้ำสัปดาห์ละ สองสาม ครั้งค่ะ ชอบดินชุ่มระบายน้ำได้ดี ไม่ชอบแฉะนะคะ ดินก็ดินปลูกต้องเป็นดินโปร่งร่วนซุยค่ะ มีอินทรีย์วัตถุสูง ระบายน้ำได้ดีเหมือนเดิมค่ะ อากาศก็ชอบแสงแดดรำไรนะคะ ไม่ชอบร้อนเลยล่ะค่ะ ชอบอากาศเย็นถ่ายเทได้ดีด้วยนะคะ ถ้าเรามองตอนกลางคืนนะคะ ก็จะเห็นเป็นลายจุดระระวิบจะวิบวับอะค่ะ อันนี้เรายังไม่เคยเลี้ยงนะคะ แต่ว่าลายจุดของเขาเนี่ยจะสะท้อนแสงนะคะ ต้นกอนี้เราถ่ายแนวตั้งเราถ่ายมาก่อนหน้านี้ประมาณ เกือบเดือนค่ะ ตอนนั้นเขายังไม่ผลิใบค่ะ ใบใหญ่สวยมากๆค่ะ ลายจุด สำหรับกอนี้นะคะ ที่สวีเดนราคาอยู่ที่พันต้นๆพันบาทนะคะ พันต้นๆ ถ้าเป็นที่บ้านเรากอขนาดนี้ก็น่าจะหลักหลายพันนะคะ ก็แล้วแต่ไซส์แต่ขนาดนะคะ ก็สำหรับวันนี้เรา เอาน้องลายจุดหรือว่าต้นบีโกเนียมาคูลาต้ามาให้รับชมก็สวยแปลกน่ารักค่ะ แบบนี้ต้องมีสะสมไว้แล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะที่เข้ามารับชม ขอบคุณเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าค่ะ แล้วพบกันในตอนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ